เราเติมน้ำเลยนะครับ ต่อไปเป็นน้ำมัน 2 3 สตาร์ท นี่ครับผม สตาร์ท ก่อนอื่นต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ก็วันนี้ ไปรับตัวมาแล้วครับเป็นของ HINOTA นะครับเป็นเครื่อง ไดเร็ค14 แรงนะครับผม ตัวนี้นะเป็นของ HINOTA นะครับไปรับมาจากร้านวุฒิ กลการนะครับพิจิตรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูข้างในนะยังไม่ได้เปิดผมเปิดฝาไปนิดนะแต่ว่ายังไม่ได้เอากล่องออกนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้างใน จะเป็นสภาพแบบไหน ไหนไกลที่ตากล้องอ่ะยืนไกลเห็นไหมเนี่ย จะแกะดูนะครับ อันนี้เป็นหนังสือรับประกันนะครับเนี่ย ของ HINOTA นะครับ แล้วก็มี ใบรับประกันนี่นะครับ เป็นตัวนี้ บัตรรับประกันเครื่องยนต์นะครับ นี่นะให้สั่งส่งคืนทางร้านนะครับ เดี๋ยวเราจะดูก่อนนะว่ามี อะไรมาบ้างนะครับอ๋อนี่นะ เป็นน้ำมันเครื่องแถมมา1 แกลลอนนะครับนี่นะ จะเปิดดู ตัวนี้รู้สึกจะเป็นไดเร็คนะครับมีไดสตาร์ทด้วย แต่ว่ายังไม่เห็น <coughs> ข้างในฮะเดี๋ยวรอก่อน ครับก่อน ตาม เราจะเปิดกันแล้วเดี๋ยว นี่ แม่ นี่นะครับ เดี๋ยวเปิดดูข้างในก่อนนะมีอะไร นี่นะครับผม เป็น เซ็ตกุญแจนะครับใส่กล่องมาอย่างดีนะนี่นะแล้วก็จะมีน็อต วินเครื่องอย่างนี้นะครับ นี่คือของแถม และที่สำคัญนะครับ นี่
บุหรี่
มีวินนะครับผมนี่
อ๋อวินมา
เดี๋ยวฉีกให้ดูนะครับ ก็จะหนากับเหมือนน้ำมันจะหนากว่าตามท้องตลาดนะครับวินของเขานะครับนี่นะ นี่นะที่แถมมา เอาความ เอา ไว้นี่ ร้านวุฒิกลการนะครับพิจิตรอยู่ตรงข้ามกับเยื้องๆธกสหน่อยนะครับ เปิดกันเลย มันมีอะไรมั่งนะครับ โอ้ มีโฟม อ่ะ นี่นะครับ มีไดสตาร์ทนะครับตัวนี้ แต่ว่าไม่ต้องหมุนนะเอา แบตคีบแล้วก็ สามารถ สตาร์ทได้เลยฮะเป็นกุญแจเดี๋ยวผมจะขยับออกมาดีกว่า ตอนเอาลงลืมยกไว้บนที่สูงนะ เลยจะไม่ค่อยถนัดหน่อย นี่นะครับ เดี๋ยว ผมจะดูแบบ ใกล้ๆนะ นี่นะครับ ตอนเอาลงลืมยกไว้ที่สูงนะครับก็เป็น นี่นะครับ นี่คือสเปคเครื่องนะ ตัวนี้ ให้ดูสเปคเครื่องครับเดี๋ยว จะให้ดูกุญแจ ผู้ช่วยแกะดิ นี่นะเป็น รูปทรงสวยกันเดียวสวยนะครับผม อ๋อมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ เดี๋ยวเราต้องลอกเอาออกเลยนะเพราะว่า เราจะลองติดเครื่องกันดู โอ้สวยงามนะครับนี่ แล้วก็มีไดสตาร์ทข้างๆนะ เดี๋ยวผมจะลองเอาแบตคีบดูด้วยนะ ไม่รู้ว่าข้างไหนอ๋อเนี่ยมีขั้วแดงกับดำนะ ดูโดยรวม คุณภาพ เนื้อเหล็กนะครับสี อาจจะ ใช่หึมใช่หึมอันนี้เป็น นี่นะครับมี แต่ยังไม่มีแบตเนาะ เดี๋ยว ผมจะลองเอาน้ำมันเติมน้ำเติมนะครับแล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงเติมนี่ แล้วก็จะลองสตาร์ทดูนะครับ นี่เนาะเป็นแบบนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวพัด ห่วง เป็น HINOTA เป็นHINOTA HT 140 NT นะครับตัวนี้14แรงหัวฉีด เป็นไดเรก นี่จะเป็นหัวฉีดครับ นี่ แบบนี้เลยเนาะเหมือน ของค่ายดังนะครับ แต่รูปทรงสวยจริงๆสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองเอาน้ำมันเติม แล้วก็เอาน้ำเติมนะครับจะลองสตาร์ทฟังกันดู เราเติมน้ำเลยนะครับ ต่อไปเป็นน้ำมันเชื้อเพลิง เดี๋ยวผมก็จะทำหน้าที่ถ่ายให้นะครับ อ่ะเดี๋ยว ต่อไปเติมน้ำมันเครื่อง พอ นี่พอ เอ้าหล่น เดี๋ยวผมจะเติมน้ำมันกองก่อนนะครับทุกครั้งก่อนใช้งานนะ ว่ากัน ขี้ผงเข้านะครับ มันจะมีขีดบอกนะครับในนี้ หลายคนรู้แล้วแต่อยากบอก โอเคพอ ขั้นตอนสำคัญ ทำการติดนะครับให้ทุกคนฟังเสียงว่ามัน จะเหมือนคูโบต้าหรือเปล่านะ แต่ว่าตัวนี้ จัดมาในราคา 30,000 กว่าบาทนะครับ สั่นนะผม เพราะว่ามันอยู่บนพื้นกระบะมันอาจจะมีการโดดนิดๆหอบนะครับ นี่นะ โอเคนะครับโอเคน้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับเช็คของก่อน นี่เนาะปักปักปักนะครับแต่ว่าอ้าวลืมใส่ปลายท่อนะไม่เป็นไร เดี๋ยวใส่ที่หลังได้นะให้ฟังเสียงกันก่อนนะครับผม ผมซื้อจากร้านวุฒิกลการนะครับพิจิตร อยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับธกสนะครับธกสพิจิตรนะครับผม นี่เนาะ เดี๋ยว ลองเปิดไฟที่ ข้างหลังไงข้างหมอกองไง โอเคนะครับนี่ไฟนะครับผม โอ้มี เปิดเกินมีไฟเลี้ยวด้วยนี่ อ๋อ เดี๋ยวเปิดสิ นี่นะครับไฟติดนะครับผมแล้วก็หอบดีนะครับใช้ได้เป็น แหมโลโก้เขานะครับรับประกัน2 ปีนะครับมาตรฐานมก.นะครับ นี่เนาะ แล้วก็รู้สึกจะหอบดีนะครับเครื่องใช้ได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะลอง เอาแบต นี่นะครับ นี่ ลองใช้ไดสตาร์ทดูนะครับแบบว่า ลองแบบว่าใช้คีบแบตแล้วก็ใช้กุญแจตัวนี้สตาร์ท แหมแม่บ้านนี่ยุ่งเหลือเกิน เราจะใช้ เดี๋ยวผมจะใช้กุญแจตัวนี้นะครับสตาร์ทดูแต่ว่าใช้แบตนะครับเดี๋ยวจะลองถอดแบตรถยนต์ออกมานะครับ นี่เนาะเสียงนิ่มแต่เพียงแต่ว่า มันดังพื้นตรงนี้ครับพื้นมันไม่เรียบนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะถอดแบตก่อนเนาะ ก็มาดูอีก วิธีหนึ่งอีกหนึ่งวิธีที่จะใช้สตาร์ทนะครับสำหรับHINOTAตัวนี้นะครับเพราะว่า ผมจัดมาเป็นรุ่นมีไดเนาะเพราะว่าเผื่อตัวเองไม่ว่างเผื่อจะใช้มีให้ไปติดนะครับนี่ใช้คีบแบตนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่า ผมไม่มีแบตลูกเล็กนะครับแต่น่าจะสตาร์ทไหวอยู่นะอันนี้มันเป็นแบตรถยนต์นะเพราะว่าถอดจากหน้ารถยนต์มานะครับ แต่ไม่ได้ลองแบตลูกเล็กเนาะเพราะว่าไม่มี อันนี้ลองสตาร์ทให้เห็นก่อนนะครับนี่ สำหรับตัวนี้นะครับ HINOTA 14 แรงตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น หัวฉีดเป็น direct นะครับเป็น140 NT นะครับผมนี่เป็นหัวฉีด direct นี่เนาะ ก็คืออย่างที่ติดให้ดูเมื่อกี้นะครับ 36,000 บาท นะครับแต่ถ้าไม่มีได ก็อยู่ประมาณ 32,000 นะครับหน้าร้านสำหรับ ตามร้านส่งเนาะเข้าไปสอบถามกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไม่แน่อาจจะเอาตัวนี้ไปย่ำเทือกด้วยนะครับเพราะว่า น่าจะเห็นมีคนแนะนำผมว่าใช้ดีรอบดีนะครับกำลังส่งสูง ไม่แน่อนาคตผมจะต้องเอาไปลงไปย่ำเทือกดูเนาะแต่ในวันนี้จะทำ แบบนี้รีวิว <coughs> เป็นรีวิวแบบนี้ให้ดูก่อนนะครับวิธีการติดแบบใช้แบต เมื่อกี้ผมติดไปแล้วเนาะ นี่เดี๋ยวดูคนติดเนาะง่ายๆ นี่นะครับ ง่ายๆ ไม่ต้องแบบว่าใช้มือหมุนก็ได้นะครับแม่ แต่ไม่ได้วางบนแท่นเนาะเพราะว่ามันก็เลยสั่นๆหน่อยเพราะว่าโค้งผมไม่อยู่นะครับ เอาเข้าไป เดี๋ยวให้ลองอีกสักรอบ เอ้า นี่เป็นไง ตอบโจทย์สำหรับคนเฒ่าคนแก่ไม่มีแรงหมุนนะครับหรือว่า ใช้เมียไปติดน้ำที่นาก็ได้นะครับพกแบตไปหนึ่งลูก ดีไม่ดีแบตก็หายนะครับถ้าไปทิ้งไว้ นี่นะครับผม แม่ช่างสุดยอดเหลือเกินไดสตาร์ท ให้ดูสเปคเครื่องกันชัดอีกทีนะครับนี่นะ สำหรับตาถังตัวนี้ก็จุน้ำมันได้10 ลิตรนะครับ เพราะอ่านดูผมลองอ่านดูในข้อคู่มือมาได้10 ลิตรนะครับ ความจุของน้ำมันเชื้อเพลิง โอ้โห อีกสักทีไหม อ่ะเดี๋ยวลองให้ดูกันอีกทีนะครับอย่าพึ่งนะครับเดี๋ยวพอผมจะให้สัญญาณนะครับ1 2 3แล้วจะให้ ผู้ช่วยเป็นคนติดนะครับแบบว่าไม่ต้องหมุนเนาะ ดูความสะดวกสบายครับอ่ะ1 2 3สตาร์ท นี่นะครับผม สตาร์ทมากไม่ได้เนาะเพราะว่าแบตผมมันเสื่อมเนาะ เพราะว่าโดนสตาร์ทไป 2-3 ทีรู้สึกแบตมันจะอ่อน ใช้งานสะดวกสบายนะครับ ก็โอเคนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับราคา 36,000 บาท แต่ถ้าไม่มีไดสตาร์ทก็อยู่ที่ 32,000นะครับสำหรับ14 Direct ตัวนี้เนาะ ถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อร้านวุฒิกลการได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามที่ผมก่อนก็ได้นะครับผม เผื่อท่านใดมีข้อสงสัย เพราะว่าอาจจะมีข้อสงสัยอะไรก็โทรมาเช็คมาสอบถามก็ได้นะครับหรือว่าจะโทรไปสั่งซื้อกันที่ร้านวุฒิกลการก็ได้เนาะที่ผมเคยไปรีวิวที่ร้านเจ๊มานะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ